เย็น เย็นแล้ว สิบแปดนาฬิกาแล้ว สองตัวอาบน้ำอยู่บ้านในเมือง อาบน้ำโอ่งกัน อาบกันสองตัวหมดโอ่งเลย ตัวนั้นผ่านศึก ตัวนี้ป๊อปปี้ ดูสิป๊อปปี้ตัวเมียนี่ตัวเมียดูหลังเป็นอานเลยค่ะ หลังใหญ่มาก วันนี้ป๊อปปี้กินมะพร้าวเผามะพร้าวอ่อน ชอบนางชอบกินไหนหันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิหัน จูดให้ย่าไงเนี่ยหันหน้ามาสิ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้จ๋า ป๊อปปี้กินหนมไหม <laughs> ผ่านตึกไม่กินหรอกผ่านตึกกินไม่เป็น ผ่านกินไม่เป็นเนาะ เนี่ยหนมอย่างเงี้ยผ่านตึกกินไม่เป็นมีช็อกโกแลตด้วย แต่กินไม่เป็นผ่านศึกต้องกินนี่ กินหนมอาเบนนี่ นี่คุกกี้สิงคโปร์นี่ผ่านศึกชอบป๊อปปี้ก็ชอบ แต่อันนี้ป๊อปปี้ชอบ นี่ แต่ผ่านศึกไม่กินแต่ผ่านศึกเหม็นช็อกโกแลต ไม่หันหน้ามาสิป๊อปปี้จะกินไหมคะ ถ้ากินมาไฟกันก่อน มาลุกขึ้นมา ทาแป้งหน้านวลใช่ <laughs> เอาแป้ง เอาแป้งของไล่เห็บหมัดอะใส่หู แล้วก็ตรงคอ เพราะอาบน้ำทุกวันตอนเนี้ยเพราะร้อน พอบ่ายๆมาก็อาบน้ำให้ เขาก็จะสบายตัว เย็นสบายไร้กลางวน เดี๋ยวก็หลับกันละ เมื่อกี้วันนี้กินกินหมู กิน เป็นหมูส่วนไหนนะ สันคอหมูหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่ง ซื้อมาจากโลตัสแพ็ค แพ็คหนึ่ง ห้าสิบกว่าบาท แล้วหาของสดๆอย่างเงี้ยให้กินเนี่ยดี เพราะว่าไม่ไม่ให้กิน อะไร พวกลูกชิ้นหรือว่าไส้กรอกแล้ว เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ อีกชั้นหนึ่งอะคือผ่านกรรมวิธีผสมผสานอะไรมาแล้ว เอาเนื้อสัตว์ดีกว่า ได้กินอิ่มกินเต็มดิ ของดีๆ หันมามองหน่อยสิ มามาไฟกัน อย่าอยากไฟด้วยจังเนี่ยไม่ฮะ นอนกันนิ่งเลยเนี่ย เวลาคุย อัดวิดีโอเนี่ยฟัง ฟังหันมามอง ฟังว่าจะคุยว่ายังไง ฮะตะปบหางกันเล่นเหรอลูกเหรอเนี่ยปีตะปบหางพี่ผ่านนะอือ อือ เอาจะอยู่กับอีท่านี้ก็เอาตามสบาย เฮ้ยตัวเปียกดีจัง ตามสบายนะจ๊ะ